มีข่าวดีมาบอกค่ะ
Fall in love.
กรี๊ดมากเลยที่ได้เห็นวิดีโอคลิปโฆษณาตัวนี้นะคะ น้องซุนอี้หางค่ะ
青春真快乐，快乐不停歇。
มาโปรโมท
Hello，大家好，我是孙亦航。
งาน Music Festival ที่น้องน่าจะได้ขึ้นเวทีนะคะวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ค่ะ
七月二十五日，我在成都二零二一真快乐超乐音乐节等你哦，
แล้วก็มีคนนึงนะคะที่แอดได้เห็นค่ะ
来真快乐，好玩好物好快乐。
เป็นน้องเหรียญหวยเหวยนั่นเอง
青春真快乐，快乐不停歇。大家好，我是连淮伟。
น่ายินดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้ข่าวแว่วกันมาว่าทั้งเก้าคนนะคะ
七月二十五日，我在成都二零二一真快乐超乐音乐节等你，
จะไปร่วมงาน Music Festival ที่เฉิงตูในวันที่
来真快乐，好玩好物好快乐。
ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ แต่แอดก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครได้ขึ้นเวทีบ้าง อืม ก็ไม่คาดหวังว่าจะได้ขึ้นครบเก้าคนพร้อมๆกันนะคะคาดว่าน่าจะ
青春真快乐，快乐不停歇。Hello，大家好，我是孙亦航。
ขึ้นแบบ อาจจะแยกทีละคนหรือแยกเป็นกลุ่มเหมือนคราวที่แล้วที่ไปงาน
七月二十五日，我在成都二零二一真快乐超乐音乐节 等你哦，
Super L Event นะคะ ที่มีแยกเป็นสามกลุ่มอะไรแบบนั้น
来真快乐，好玩好物好快乐。
งานนี้นะคะสามารถรับชมได้ไลฟ์สดทางแอป iQIYI ของจีนเท่านั้นนะคะ เวอร์ชั่นไทยที่พวกเราเคยดูกันดูไม่ได้ค่ะ
青春真快乐，快乐不停歇。
ใครอยากรู้วิธีดาวน์โหลดแอปหรือเข้าชมไลฟ์ถามมาได้เลยนะคะ
大家好，我是连淮伟。七月二十五日，我在成都二零二一真快乐超乐音乐节等你，
ค่ะ เราก็มาคอยติดตามฟังข่าวกันต่อไปนะคะ
来真快乐，好玩好物好快乐。
Fall in love.